พี่น้องไก่บ่สุก
ปากกานี่ครับผม
เขาคั่วยังไปสิ ทายอยู่ไหม
มาทายกันเลยด้วยเนาะ เนี่ยเกี่ยว
Yeah.
ให้พี่โอบ
ไม่
เขาบ่ไทยเขาบ่ไทยเราเบียร์เลย เขากินน้ำโค้ก
ที่จะต่อลงกับตอรีบ
ว่าเราเฮ็ดชีพเลย
เนี่ยค่านี่เฮ็ดชิป
ไก่อบฟางครับ เมนูยอดฮิต ไม่ได้กดเนี่ยได้เลยเบิ่งหน้าคนดูเช็คแม็ก นี่นะครับรอวะครับไม่ได้กูดแม็กไซเลียนจังบ่อันนี้ไซยังไงอันนี้ไซแฮปบ่เนี่ย
โอ้นกขุมคือผู้เบาไทยบ้านนะวะ
เอ้ยว่าแล้วก็มึงจะออกกล้องกูว่าแล้วก็ ผมอ่ะกลางวะ เพื่อนผมก็ถือหมองเลยวะ
ไม่ต้องไปยัดลงไม่ต้องยัดลงบ้าบ่
ป้ายังตัว
ขาบ่
โอ้นี่
เดี๋ยวหน้า
นี่มองกระจกที่เบื้องความตัวนี้ไหม
นี่คือไก่นะครับผม อ๋อไทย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  แม่ข้างนี้มันก็บอกเพื่อนไม่ไหลเด้อหมอก็ต้องใส่อยู่แล้วแค่ไม่ใช่สู้เสมอบ่ บ่แน่นอนมันเหมือนเท่าจังมึง ตั้งแต่ปิดไปแล้วก็ ได้กินบ่เนาะไก่กูนี่เนาะ แต่ว่าผมไปกูเบียดในบ้านอยู่ยังใหญ่ลงใส่ใส่บ่บ่บ่ เหนียว
โอ้ สูตรเสียแม็กคือคักเถอะวะ
โอ้แค่ตัวเดียวเนี่ย เขาได้ทีละตัว
เอาอัดเข้าไปคือปาก
บ่วะเฮ็ดเป็น นี่เฮ็ดเล่นนี่เฮ็ดเล่น ไปตัวแบบแป๊บคือเหรอวะ คือเว้ยเว้ย
นี่คือวิธีนะครับ วิธีเฮ็ดให้มันให้มันสุกเร็ว แน่แน่ โมแม่นแล้วกลัวนี่โมแม่นแล้ว
ยอดแต่ว่า
เดี๋ยว
มันเป็นที่แกงเลย
บักนี่ทาสแต็กอย่างเดียวครับผม
พอแล้ว
ไปพอแล้วมัน
สีมันจะไหม้ก้อนสุก เอาไฟแบบพาดให้มันเป็นอันนี้ลุกลงไปให้มันผ่อนข้างในนะ ที่นี่แหละ
อีกนาทีนี่
อีกหาที่
หาที่ได้กินอีหาที่เขาถิ่ม
หาที่ได้กิน หาที่เขาถิ่ม ไหม
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้
เรียกว่าได้พี่ป่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อเร็ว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 
มาผิดนะ เอาไม่อยากตายวะ
ไม่ ขากูดิ
ขากู
กูดิ
ไม่ยังเนี่ย
ไม่ยังไงตัว
ไม่อยากตายวะ
ไม่ ก็หอดกระทามีขากูแล้วเนาะ
ไปเลยครับ ไปไหนมึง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 เป็นบ้างละ
ไปไหนมึง
อะไรมึงเป็นบ้าง
ถ้ามันถ้ามันตลกก็เอามึงพูดเองนะ ไฟมันโหมันต้องรอบไฟมันต้องโหมรอบ
กระเบียงแตกก็คุยว่าเฮ็ดอีก
ว่านี่ไหมมึงนี่ไหมยัน
อุ้ยนัวว่ะ
งานแตก
นัวนัวนัว นัว
ระเบิดเลย
โอ้โหมันต้องเป็นปีดประแดก
แมงปีประแดก
ต้องเอาปีดประแดก
มันจังเป็นไม่ได้นะกูหาที่แบบเกี่ยว
พี่น้องไก่บ่สุก
ปากกาเดียวว่าเป็น
ว้าว
<laughs>